สวัสดีค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ในส่วนงานของเลขามีอะไรบ้างนั้น จุนก็จะรายงานพี่ก๊อฟดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องติดตั้งซ่อมกล้องวงจรปิดที่บ้านคุณแม่นะคะ หลังจากวันอังคารที่นัดช่างไว้แล้วนะคะ อังคารที่ 19 ช่างได้เข้าไปซ่อมแล้ว หลังจากนั้นนะคะ คุณแม่พี่ก๊อฟวันรุ่งขึ้นต่อมานะคะ คุณแม่พี่ก๊อฟได้โทรแจ้งมาอย่างน้องจุนว่า ช่าง กล้องเนี่ยไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วแล้วจุนก็ติดต่อไปยังช่างทันทีนะคะเซลล์คือคุณลุงเนี่ยแจ้งให้เขาทราบว่า ไม่กล้องไม่สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วจุนก็จะยังไม่จ่ายเงินที่เข้าไปดูหน้างานก็ให้กลับมาแก้ไขให้อีก ซึ่งคุณแม่พี่ก๊อฟก็แจ้งกับน้องจุนว่าจะว่างอีกทีก็หลังวันที่ 25 สิงหาจุนก็จะนัดช่างให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะเร่งติดตามและดำเนินการให้นะคะสำหรับต่อมาก็คือเรื่องอ่านหนังสืออุตสาหกรรมการพนันที่ส่งให้คนอ่านหนังสือไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เมื่อตอนเช้าเขาก็ส่งไฟล์มาให้น้องจุนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามีปัญหานิดนึงคือเหมือนเป็นการตั้ง private อะไรไว้ในการ ส่งเข้ามาใน Google นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องที่จะเปิดยังไม่ได้นะคะ จุนก็ติดต่อให้เขาส่งมาให้อีกรอบนึงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยว ถ้ายังไงจุนจะอัปโหลดให้พี่ก๊อฟ ขึ้น YouTube ให้ได้นะคะ สัปดาห์หน้า แล้วก็เรื่องต่อมานะคะ ต่อประกันภัยรถยนต์เบนซ์ E 200นะคะสส4416เนี่ย ประกันภัยหมดแล้วนะคะพี่ก๊อฟตอนนี้จุนกำลังหาข้อมูลประกันภัยที่น่าสนใจ ให้พี่ก๊อฟเพื่อที่จะเสนอพี่ก๊อฟให้เลือกอีกต่อไปนะคะ ว่าจะ เอาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวตัวเนี้ยจุนขอรายละเอียดก่อนแล้วจะเสนอพี่ก๊อฟต่อไป แล้วก็เรื่องต่อมานะคะ เรื่องส่ง YouTube ที่ 16 หัวข้อเรื่องนะคะ ที่พี่ก๊อฟส่งให้มาพวกที่สวยสั่งได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ16 หัวข้อเรื่องน้องจูน อัพให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งเรียบร้อยแล้วทั้ง 16 หัวข้อนะคะสำหรับเรื่องโทรศัพท์ซัมซุงสีขาวนะคะ ก็มีสายไม่ได้รับ ซึ่งจูนก็แจ้งไปยัง พี่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะว่า มีเบอร์ไหนอะไรยังไงเวลาอะไรเวลาไหนช่วงเวลาไหนอะไรยังไงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเรื่องแบตที่พี่ก๊อฟจะพยายามนะเน้นจูนตลอดจูนก็จะ ไม่ให้แบตหมดนะคะจูนก็จะพยายามชาร์จไว้ตลอดนะคะ standby ไว้ตลอดอันนี้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เรื่องรายการโอนจ่ายนะคะ เรียบร้อยครบทุกรายการค่ะพี่ก๊อฟแล้วก็เรื่องนัดหมายสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีวันอังคารที่ 26 นะคะ ที่ Woody World 13.30 น. ซึ่งพี่ก๊อฟจะออกจากออฟฟิศก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวอันนี้จูน remind อีกรอบหนึ่งนะคะ ในวันที่ 28 นะคะ 17 นาฬิกาหมอกิจที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วต่อด้วยคาสิโนที่ CDC 20 นาฬิกานะคะ แล้วก็เรื่องที่ให้ปรึกษาพี่ป๊อเรื่อง DVR นะคะ กล้องวงจรปิดที่จะซื้อมาไว้เป็นเพื่อ spare ในเซต B ราคา 47,900 บาทนะคะ จูนก็ปรึกษาพี่ป๊อแล้วว่าโอเคไหมอะไรยังไงพี่ป๊อดูรายละเอียดแล้วพี่ป๊อบอกว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวจะดำเนินการสั่งต่อไปนะคะ กับทางบัตเทอร์ แล้วก็เรื่องติดต่ออาคารติดต่อเรื่องติดตั้งแอร์นะคะจุดอันนี้จูนประสานให้พี่ปอเรียบร้อยละเหลือนัดวันทำเอกสารอะไรต่างๆ ตามขั้นตอนของทางอาคารนะคะ เดี๋ยวอันนี้จูนก็จะประสานให้ดำเนินการให้นะคะ เรื่องที่ยังติดค้างอยู่กับพี่ก๊อฟนะคะ ที่นัดกันไว้ตั้งแต่ KPI รอบที่แล้ว คือวันจันทร์ ที่แล้วนะคะวันจันทร์ที่ 18 ซึ่งน้องจุลาป่วยพอดี ก็เลยยังไม่เสร็จสิ้นเรื่อง KPI ที่เราจะอัปเดตกันใหม่สักทีนะคะ เดี๋ยวถ้าไงจูน อันนี้จูนขอนัดใหม่เลยวันจันทร์ที่ 25 สิงหาช่วงบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะรีบเข้าไปคุยกับพี่ก๊อฟแล้วจะปริ้นเข้าไปคุย แล้วก็อัปเดตกันใหม่นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ